มาโซนี้ จะ อยู่งานเข้าใจไว้เหรอ
ตามต่อกับเสี่ยเล็กครับมาตามต่อกับคลิปที่3ครับวันนี้ ช่วงนี้ก็คลิปเก็บงานแล้วครับ เพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาชมก็ฝาก กดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ <coughs> นี่ก็เริ่มเก็บงานแล้วครับโอ้โหวางใบมีดนี้เน็บเลยยังกับเอา ตลับเม็ดมาวางตรงกับพื้นแล้วครับบล็อกฉากเลยล่ะ นี่เก็บงานแล้วครับวันนี้ คันนี้มาทำชั่วโมงนะครับเมื่อกี้เจ้าของที่มาแล้วถามเจ้าของที่ <coughs> 60 เที่ยวเท60 เที่ยว เที่ยวละ200อันนี้เสี่ยเล็กมารับงานชั่วโมงครับดันชั่วโมง500 <coughs> แป๊บเดียวแล้วครับเนี่ยก็น่าจะชั่วโมงหนึ่งพอดีแหละ ดูแล้ว เจ้าของที่ก็เริ่มเดินเก็บไม้แล้วครับ นี่ แป๊บเดียว รถใหญ่ครับทำงานเร็ว นี่ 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 เก็บทางขึ้นแล้วครับ สวยสวยสวย ลุยกันต่อครับมาลุยกันต่อ ว้า เขาแอมไม่ต้องพี่ย่อง ตามต่อกับเสี่ยเล็กครับทำงานถูกใจครับเสี่ยเล็ก บอกว่าคันส้มทำงานช้ากว่าครับแต่ว่าก็ ไม่เอาค่ายไหนมาเปรียบนะครับเพราะว่าการทำงานมันอ่านงาน คือการอ่านงานแต่ละของแต่ละคันมันไม่เหมือนกันครับ ส่วนคันใหญ่ก็ แล้วแต่ครับบางทีคันเล็กก็ทำงานใหญ่ได้เหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะช้านิดนึง แต่เสี่ยเล็กก็ทำได้สวยจริงแหละครับ สวยสวยสวย นี่ ระวังฝานลุงระวังฝานเดี๋ยวฝานชน สวย ย้อนแสงครับเริ่มเก็บแล้วครับโอ้โหเนี่ยแป๊บเดียว จากมุมเนี่ยเสมอเดี้ยเลย ไปนู่นเสมอเปี้ย เนี่ยครับเหลือแต่แต่งหน้าแป๊บเดียวเองนี่ตัดยอดก็ แต่งหน้าเลยครับ นี่นะเพราะว่าตรงนั้นมันต่ำอยู่แล้ว สูงแค่ตรงนี้หน่อยเดียวสูงแค่มุมนี้ 3-4 กองนี่สูงนี่ก็เริ่มปาดนะครับ ก็ถ้าดันเป็นกอง30 บาทก็น่าจะหมดเยอะอยู่แต่นี่ ดันชั่วโมงก็น่าจะถูกกว่า ถ้าดันเป็นกอง60 บาทก็10 กองก็300ถูกกว่าครับ นี่เสี่ยเล็กก็เริ่มเก็บแล้วครับ นี่ เก็บเข้าบ่าแล้วนี่ แต่ทางนี้น่าจะยังต่ำอีกนิดน่าจะต้องกวาดดินนี้ลงมาใส่ตรงนี้อีกนิดนึงนะครับมันยังต่ำอยู่ ดินต่ำดินนิ่มด้วย เสี่ยเล็กจัดให้ คุณปูรถไถฟอร์ดคุณปู6660ครับ 6,660 เครื่อง6สูบครับ คันนี้ยังไม่เคยทำเครื่องนะครับตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยยังไม่เคยทำเลยครับ นี่ เสียงหางในแทบจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่เลยครับ เริ่มจะถอยกลับ ถ้าการดันดินเนี่ยถ้าเราดันหน้าแล้วก็รีดถอยหลังบ่อยๆเนี่ยมันจะสวยมากเลยครับ จะสวยเร็วด้วย นี่ นี่เอาติดข้างนึงแล้วเอา นี่ เจ้าของนี่ครับนี่ใส่แว่นตาตลอดนะครับ ใส่แว่นตาปิดจมูกใส่ถุงมือ ฝีมือครับฝีมือ ผู้ชำนาญ การเลยแหละ นี่เริ่มรีดเก็บงานแล้วครับ รีดเก็บงานแล้วสวยครับ นี่ อย่าให้ดับครับเสี่ยเล็กอย่าให้ดับนะ <laughs> เริ่มรีดหาแล้วครับนี่แต่งหาแล้วรีดแล้ว แต่งหาแล้วครับเริ่มหาเหลี่ยมแล้ว นี่การเก็บหน้าก็คือค่อยๆวางใบมีดนะครับ แล้วก็ค่อยๆเดินเครื่องรถไม่ใช่ว่าจะย้ำคันเร่งอย่างเดียวเลย นี่เขาเก็บงานแล้วครับ จบกันที่ EP 3 เก็บงานของทีมงานเสี่ยเล็กครับ วันนี้มีโอกาสได้มาถ่ายเสี่ยเล็กก็ขอบคุณครับขอบคุณทีมงานเสี่ยเล็กมาก นี่ เริ่มแต่งขอบแล้วครับ โอ้โหเสียงนี่แบบ สุดๆแล้วครับฟอร์ดเนี่ย นี่ติดต้นมะพร้าวอีก หลังคาเหล็กไม่เป็นไรครับบุกเบิกได้ นี่ เก็บงานเขาคือ step แต่ละคนไม่เหมือนกันการเก็บงานบางคนก็อาจจะเดินเครื่องแรงบางคนอาจเดินเครื่องช้า แต่เสี่ยเล็กนี่เดินเครื่องช้าๆครับเก็บเอาลายไว้ก่อน ก็ รีดหน้ารีดหลัง 2-3 ทีก็น่าจะเรียบแล้วครับ นี่
Rambutnya yang bikin tergoda, mau tanya-tanya dia siapa punya, siapa tahu belum ada, kita mau masuk tengah, kita mau masuk tengah, kita mau masuk tengah.
ไม่
Aduh mama, aduh mama, aduh mama.
ครับก็ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็ ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปเก็บงานของเสี่ยเล็กก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับ